ครับมาพบกับตอนที่ สอง นะครับ Model Navigation นะครับ and View นะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็จะ เรียงตามลำดับมาเลยนะครับ จากตัวแรกนะครับเป็น Append and Merging นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะ เราก็จะเปิด Revit เราขึ้นมานะครับ โทษทีนะครับเปิด Naviswork นะครับ เดี๋ยวรอระหว่างรอนะครับตัว Navigation Bar นะครับหมายเลขสอง อันนี้ ผมใส่ไปสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ มีไม่ถึง นี่ ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าต่างของ Naviswork นะครับเราคงจะรู้กันนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาหน้าแรกหน้าไม่เหมือนของผมนะครับให้เปิดไปที่ View นะครับแล้วก็ไปเลือกอตรงนี้นะครับ Load Workspace เป็น Minimal ก็ได้นะครับ Minimal จะเป็นแบบนี้นะครับ คือหน้า Basic นะครับ ทีนี้เราก็จะ Append นะครับ Append เนี่ยมันคืออยู่ในข้อหนึ่งนะครับ Append Appending นะครับ and Merging นะครับแล้วก็ลอง Append เข้ามานะครับ แล้วก็ไป Append ไฟล์ที่เรา export ไว้นะครับ เราไปเลือก file type ตรงนี้นะครับให้เป็น เอ็น ดับเบิลยู ซี นะครับ พอเรากดตรงนี้ file type ขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ มันจะมีไฟล์หลายๆนามสกุลที่เราสามารถที่จะเปิดได้นะครับ นามสกุลพวกนี้นะครับเป็นไฟล์ที่เราสามารถ import เข้ามาใน ตัวนี้ได้นะครับ แม้กระทั่ง Revit เองนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ export Revit ออกมาเพราะว่ามัน มันช้ามากนะครับ นะครับแล้วก็มี พี ดี เอฟ อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ add ไฟล์เข้ามาได้นะครับ ไอ เอฟ ซี เอฟ บี เอ็กซ์ ได้หมดนะครับ Autodesk AutoCAD อะไรได้หมดเลยนะครับ ดี ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ไฟล์ สาม ลง สาม ดี นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น เอ็น ดับเบิลยู ซี นะครับที่เราจะทำงาน ทีนี้มันมีอยู่ สี่ ไฟล์ทีนี้ เราก็ add เข้ามาอย่างนี้เนาะกด open ปั๊บนะครับเขาเรียกว่า merging นะครับ พอเรา add เข้ามาปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นเปิด view ตรงนี้ดูนะครับ อันนี้คือเรียกเขาว่า view cube นะครับ มันก็จะมีมุมมองให้เรากดดูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกดูนะครับ ทีนี้มันจะมีคำว่า merge อยู่นะครับ เขาบอกว่า add geometry data from select file to the current ทรี ดี or ทู ดี sheet นะครับ merge remove duplicate content such as geometry and markup นะครับ อันนี้ที่จริงตามจริงเนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับผมเคยแต่ append เข้ามาใช้นะครับ ทีนี้ วิธีเรา select เนี่ยเมื่อเราเลือกเนี่ยพอเรากดคลิกเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหัวข้อก่อนนะครับเรียกว่า appending and merging นะครับ เดี๋ยวผมลองกดตัว ไปที่ selection tree ตรงนี้นะครับ ผมลอง กดเอา architecture ผสมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ กด merge ตรงนี้ดู อ๋อ ไม่ใช่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคำว่าไอ้ merging เนี่ยผมไม่ผมไม่ผมไม่สอนแล้วกันนะครับ โอเค เพราะว่าตามจริง ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันไม่ได้แบบ เอามาใช้ทุกอย่างนะครับที่ใช้งาน ผมจะสอนตรงที่ผม ใช้งาน แล้วก็ ทำได้จริงมากกว่านะครับ อันนี้ผมขอ ลบทิ้งนะครับ append เข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดู navigation bar นะครับ navigation bar ของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ navigation bar นะครับ อ่าเราก็จะลอง ตามตาม list ตัวนี้นะครับ มันก็จะมี view cube นะครับ view cube ที่ผมหมุนให้ดูเมื่อกี้นะครับ navigation bar ก็คือ bar อ่า อะไรนะก็คือ bar ตัวนี้แหละครับ navigation bar อ่า navigation bar คือตัวนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราเปิดไว้ที่ view นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ มันจะมี view นะครับ แล้วก็ไปที่ window นะครับ มันจะมี มีไหม navigation bar โอเค ไม่มี ถ้าเราอย่างนั้นเราไปที่ option นะครับ ไปที่ display เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับ ลงมา Navigation bar นี่นะครับ ลองติ๊กดูนะครับ View Cube นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้มัน จางหรืออะไรนะครับ ไซส์นะครับ เป็น Automatic นะครับ เป็น Medium นะครับ หรือเป็น Large นะครับ อ่า Navigation bar ก็คือตัวนี้นะครับ Use Classic Orbit อันนี้ผมเมื่อมันไม่ได้ติ๊กไว้เนาะ Use Classic Walk นะครับ Classic Walk ก็คือการ walk เนี่ยตรงตรงนี้มันก็คือตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ เราสามารถตั้งให้มันเร็วขึ้นได้นะครับ ในการเดิน นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกลับไปเป็นที่หนึ่งครับ Use Classic นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สองตัวนี้คือเขาสอนสองตัวนี้แล้วก็กดโอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าประเด็นไปก่อนนะครับ Navigation bar ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ทีนี้ walk walk through your model นะครับ orbit tool นะ แล้วก็ view cube นะครับ เดี๋ยวเล่นเราเล่น navigation bar ซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น navigation bar ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้มันจะขึ้นซูมนะครับ ซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ มือก็คือแพนนะครับ อ่า แล้วก็ ซูม select นะครับ เมื่อเราเลือก ไปที่ Home นะครับ กด Pick นะครับ ตรงนี้ เวลาเลือกเนี่ยมันจะเลือกจุดกับสร้างกล่องนะครับ จุดก็คือจิ้มได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ selection box ก็คือครอบแบบนี้นะครับ นะครับ ครอบแบบนี้ก็คือ selection box นะครับ ทีนี้มันมีข้อแม้ในการจิ้มนะครับ ในการ select นะครับ ถ้าเราคลิกขวานะครับ คลิกขวาเนี่ยมันจะมี select ตอนนี้มันจะขึ้นให้เรา select เนี่ย อยู่ที่ last object นะครับ ถ้าเราเกิดไปกดที่แล้วเผลอไปคลิกที่ อันแรกนะครับ ไฟล์นะครับ พอเราคลิกปุ๊บมันจะไฟล์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหม ไฟล์นี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นทั้งไฟล์ เราต้องคลิกขวาเราเลือกเป็น last object นะครับ เราถึงจะเลือกเฉพาะจุดได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น orbit tool นะครับ orbit นั่นก็คือหมุนตรงนี้นะครับ เนี่ย orbit เนี่ยหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ วิวนะครับการการมองนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนลูกตาเรานะ มองไปซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อันนี้คือการ walk นะครับการเดิน การตอนนี้ถ้าเราอยู่ระดับนี้มันก็จะเดินไประดับนี้นะครับ แต่แค่แค่เราเปลี่ยน วิวสายตาอย่างนี้เอานะครับ แล้วก็นี่คือการจิ้มนะครับ select มี walk แล้วก็มีไฟล์นะครับ ไฟล์บินนะครับ มันก็บินตกมาเลย ทีนี้มาดูตรง Full Navigation View หน่อยนะครับ ตัวนี้พอเราคลิกปุ๊บมันจะออกมาอย่างนี้เราเราซูมออกมาก่อน มันจะเป็นแบบ กลมๆอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับ เมื่อเมื่อเรากดมาใช้ปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้อยู่ใช่ไหม ถ้าเราคลิกไปที่ Orbit นะครับกดค้างนะครับมันจะ Orbit ให้เราเราจะ Orbit ได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกอีกทีหนึ่งกดตรง Center นะครับไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ยเราสามารถสร้างจุด Center ให้มันได้ไว้ให้มันอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ตรงกลางหน้าจอเรา นะครับแล้วก็ up and down ก็คือหมายถึงเราเราขึ้นหรือลงได้เห็นไหม กดเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็มีการลุกนะครับมองซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีแพนก็กด กดค้างไปซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มี walk นะครับ walk เนี่ยในนี้ผมก็ชอบใช้นะ ถ้าเรานั่งเล่นๆเราก็ซ้อมมือเราก็ลองหัด walk อย่างนี้ดูนะครับ เนี่ย walk เข้าไปในอาคารได้นะครับ walk ตัวนี้อยู่ใต้พื้นนะครับเราก็กดแพนให้มันลงมาตรงนี้นะครับ กดแพนอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้เราก็ walk ต่อนะครับ หันมา หันมาลุกมาทางด้านนี้ก่อน นะครับแล้วผมก็ walk นะครับ เราก็จะ walk ไปสมมุติว่าเราอยู่เราอยากลงมาต่ำๆหน่อยแล้วก็อยู่ระดับนี้นะครับแล้วก็ walk ต่อ แต่ walk แบบนี้เหมือนเราลอยอยู่ในอากาศนะครับเราสามารถทะลุไปได้หมด อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของการใช้เมาส์นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนเร็วเลื่อนช้านะครับ โอเค อันนี้นะก็ไปข้อต่อไปนะครับ navigation bar เสร็จแล้ว แล้วก็ walk through your model นะครับ ทีนี้เรามา walk through model นะครับ walk through model เนี่ย เรากด บาร์นี้ออกเราปิดไปก่อนก็ได้นะครับ เรา walk model เนี่ยเรา walk ในนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ อยู่ในหมวดของการ walk นะครับเห็นไหม แล้วนะครับเราก็มันจะมีหัวข้อของ การ gravity tool นะครับที่จริง gravity tool เนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับมันต้องอยู่ใต้นี้นะครับ เนี่ยครับมันต้องอยู่ใต้นี้โอเคนะครับ เมื่อเราเลือกนะครับ มาที่ view นะครับ เราต้องอยู่ในหมวด perspective นะครับแล้วก็เลือก walk นะครับ แล้วก็ ถ้าเรากด steering wheel ตรงนี้มันก็จะให้เราใช้งานของมันนะครับการแพนการอะไรเนี่ย ครับ มันการใช้ที่เมนูที่ตรงนี้ ถ้าเรากด walk นะครับเราก็จะ walk แบบนี้ได้ แต่ถ้าเรามาใส่ gravity นะครับ แล้วเราก็กด walk นะครับ และเราก็จะอยู่ที่พื้นนะครับเหยียบพื้นอยู่ นะครับตอนนี้เราเหยียบพื้นอยู่ ถ้าเราไปที่ผนังเนี่ยเราก็จะชน เดี๋ยวประตูเนี่ยประตูนี่ ประตูเนี่ย เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเจอประตูเนี่ยเราเข้าไม่ได้ เราต้องไปไปหมวดเปลี่ยนหมวดเป็นหมวดไฟล์หมวดหมวด fly mode นะครับ แล้วก็มีการ third person นะครับก็คือมีคนบุคคลที่สามนะครับ ถ้าเราคลิกอยากเปลี่ยนนะครับ ไปที่ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน viewport นะครับ ไปที่ viewport แล้วก็ไปที่ current นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ไป setting ตรงนี้นะครับเราก็ไปเลือกคนนะครับ เอาเป็นอะไร dummy นะครับลองกดดู นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทันก็วิดีโอดูใหม่นะครับไปที่ viewpoint นะครับ ไปที่ edit current นะครับแล้วก็ไปเลือก ตัว ตัวคนตัวอวตารนะครับ เลือกเป็น female นะครับแล้วก็เดิน ผมงงว่ามันทำไมเดินทะลุไปไม่ได้ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนหมวดเป็นหมวดไฟล์ ก็ยังไม่ได้นะครับ มันน่าจะมีอะไร บังอยู่นะครับ นะครับอาจจะเป็นกระจกเป็นอะไรพวกนี้ ผมก็เดินไม่ได้มดมดมันเดินยากเนาะ โอเค นะครับทีนี้เราก็ walk แล้วนะครับทีนี้ orbit นะครับถ้า orbit เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือพวก menu bar อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ เดี๋ยวผมไปที่ view ก่อน นะครับเป็น พอพอพอปิดไปก็หายไปเลยเนาะ มองไม่เห็นเลย อืม นี่ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ กดตรง view นะครับกดตรงนี้ กดตรง grid line กดไลน์ก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ย navigator นะครับก็มานะครับ ถ้าเราไม่อยากเห็นเราก็กดตรงนี้ออกไปนะครับ Orbit นะครับวิธีการ Orbit นะครับในนี้นะครับ โดยที่เราคลิกเมาส์ดูนะครับที่เราเดินดูเนี่ย เราก็แค่ ถ้ากด ลูกล้อนะครับเมาส์ตรงกลางนะครับกด กดซูมเข้าซูมออกก็คือซูมเข้ากดค้างไว้นะครับก็คือการแพนนะครับ ถ้าเราจะหมุนนะครับ คลิกขวาก็คือการเลือกเนาะ ถ้าเกิดเราจะ ถ้าเกิดเราจะ orbit นะครับให้กด shift นะครับ แล้วก็กดเมาส์กลางเป็นลูกล้อเนี่ยกดค้างไว้แล้วก็เลื่อน อย่างนี้นะครับ กด shift นะครับ โอเค อ่ะจบไปข้อหนึ่ง แล้วก็ orbit ไปแล้วนะครับ View Cube นะครับ View Cube นี่ก็ ถามว่ามันใช้ง่ายไหม มันก็ใช้ดีนะครับ สมมติว่าเราอยากดูมุมมองนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาคนออกก่อนนะ เอาคนออกก่อน แล้วก็ เครื่องมือมันต้องครบนะครับไม่ใช่ว่าปิดไปผมก็ เปิดตรงนี้เป็น Zoom Window คือถ้าเราไปเลือกโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันจะ ซูมไปที่ material ตัวนั้นนะครับ สมมติว่าเราจะดู view cube ตัวนี้เราก็กดตรงนี้เห็นไหม ด้าน right นะครับ ด้าน left ด้าน back ด้าน left front นะครับ หรือวิวมุมมองต่างนะครับ เนี่ย มันช่วยเราได้เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องเฉดสีตรงที่ viewport ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเฉดนะครับ เฉดก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค ผ่านไป using viewpoint นะครับ using viewpoint using viewpoint อ่า using viewpoint ไม่รู้มันจะให้ใจทำไม using viewpoint save point using viewpoint หมายถึง วิวที่เราจะดูเนี่ยวิวเนี่ยสมมติว่าวิวด้านนี้นะครับ เราอยาก save view เนี่ยเราก็กด save view ได้นะครับ เป็นวิวที่หนึ่งนะครับ กด save อีกนะครับ เป็นวิวที่สองแล้วก็พิมพ์ใหม่ save view ที่สามนะครับ save view ที่สี่ เมื่อเรากลับไปวิวที่หนึ่งมันก็จะอยู่หน้านี้หน้าหน้าที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ วิวตัวนี้มันดูได้ทั้ง orthographic นะครับ orthographic ก็ดูได้นะครับ perspective ก็ดูได้ นะผมจะ save view ตัวนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน ปรับ กด save view เมื่อผมกลับไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น two point นะครับ ตัวนี้เป็น orthographic โอเค use viewpoint use view cube section model นะครับ section model ทำไงนะครับ เมื่อเราจะ section model เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ เราลองกดดูนะครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ แล้วมันก็จะแหว่งไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ มันคือ current plan หนึ่งนะครับ plan ที่หนึ่งนี่คือ อะไรนะครับ เราก็ไปดูนะครับ เนี่ยเราเลือกได้นะครับ มันเป็นเป็น plan หรือว่าเป็นเป็นบล็อกเป็นกล่องก็ได้นะครับ เมื่อเราเลือกเป็น plan หนึ่งเราลองกด เปิด plan สองดูสิ plan สามดูสิ plan สี่ดูสิ คือมันตัดทีเดียวได้ตั้งหกแผ่นนะครับ ผมขอปิดตัวแผ่นอื่นไปก่อนแล้วกัน นะครับ อันนี้คือแผ่นที่หนึ่งที่เรามองเห็นเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ออกนะครับ เมื่อเรากด move กดคำสั่ง move เนี่ย เราสามารถที่จะ move ได้ กดคำสั่ง rotate ก็ rotate ได้ กด fit screen ก็ fit screen ได้ แล้วก็อาจจะ save viewpoint ตรงนี้ไว้นะครับเป็นหกนะครับแล้วก็เมื่อเรา move เนี่ยเราลอง move ดูนะครับ move move สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็คือดึงมาทางด้าน ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านแกน ด้านแกนสีน้ำเงินนี้นะครับ เราจะเอาแค่ แค่ไหนนะครับ แค่นี้นะครับสมมุติว่าแผ่นที่หนึ่งผมตัดตรงนี้ แล้วผมก็กดตรง move นี้ออก แล้วผมก็ไปเปิดแผ่นที่สอง ผมเลือกแผ่นสองมานี่สิแล้วผมเลือกเป็น top นะครับ ผมก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา คือผมจะตัด เมื่อกี้แผ่นหนึ่งตัดตรงนี้นะครับแผ่นที่สองตัดด้าน top นะครับ แล้วก็เลื่อน ผมตัดชั้นหนึ่ง ตัดชั้นหนึ่งอ่ะ ทีนี้ผมก็จะเปิด แผ่นที่สาม ไอ้แผ่นที่สามเนี่ย เราเลือกเป็นสัก ให้มันเป็น back แล้วกัน back ก็คือตรงนี้ตัดเข้ามา อ่า แล้วก็แผ่นที่สี่นะครับ แผ่นที่สี่เนี่ย ให้มัน back left right แล้วกัน left right left ไม่เอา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  right นะครับ right อ่า แล้วก็กดออกไป เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เราตัดไว้สี่ สี่ สี่ระนาบนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็ลองกด Save Viewpoint เก็บไว้ ผมลองกดไปที่ Viewpoint ที่หก เห็นไหมมันก็จะจำระนาบที่เราตัดไว้ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะดูที่ กด sectioning ออกนะครับ มันก็หายไปนะครับอันนี้คือ section ตอนนี้เรากดเป็น section box ดูนะครับ section box พอเรากดปุ๊บ ผมกด fit นะครับสมมุติว่าผม กด scale นะครับ กดสีเหลืองๆเนี่ยดึงออกมาเนี่ย มันก็จะยืดออกมาด้านข้างนะครับเห็นไหม แล้วก็ scale ด้านนี้ให้มันแคบลงนะครับ แล้วผมก็อาจจะ move ตัวนี้แกน x แต่แกน อันนี้ขึ้นมา อย่างนี้ได้นะครับ มันสามารถที่จะ rotate ได้ด้วยนะครับ rotate ยังไงนะครับสมมติว่าเรากดตรงสีแดงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแนวแกนตัวนี้บิดขึ้นไปได้ ถ้าเรามาสี สีเขียวเนี่ยเราก็หมุนแกนนี้ได้ มาทางด้านสีน้ำเงิน เนี่ยหมุนไปได้หมด นะ กด fit ก็ได้ กด fit กลับมา แล้วก็กด เนี่ยนะครับหมุนได้ ตัด section แนวไหน ผมก็สเกลตรงนี้ลงหน่อย นะครับ แล้วผมก็กด save ไปนะครับเป็นแปด ผมปิดตัวนี้ออกนะครับ กด section ใหม่นะครับ ไปที่ section plan ตรงนี้หรือ section box ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนะครับเดี๋ยว ผมขอ อ ที่แรกว่าจะ reset นะครับ เดี๋ยว reset ตรงนี้ก่อน อ่าตรงตรง โอเคขนาดได้ละ คือที่ผมทดสอบเนี่ยคือ rotation เมื่อกี้ผมใส่ให้มันเป็นศูนย์นะครับมันก็จะกลับมา ครับโอเค แล้วก็ลอง move move เกาะ move อะไรเงี้ยนะครับ โอเคอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจ อยู่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ที่จริงผมว่าจะทำคลิปละสามนาทีนะครับมันก็กลายเป็นยาวไปเลย ครับโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ save ก่อนพอเรา save ปุ๊บมันจะกลายเป็น เอ็น ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมขอดูไฟล์ เอ็น ดับเบิลยู ซี จะเซฟเป็น เอ็น ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เป็น division ศูนย์ on ใส่ว่าเป็น combine แล้วกัน combine all นะครับแล้วก็กด save มันจะเป็น เอ็น ดับเบิลยู เอฟ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ section model เราจบแล้วนะครับ สำหรับ เรียกว่าอะไรเนี่ย ตอนที่ สอง นะครับ Model and Navigation เนี่ยก็คือ จากว่าจะสอนสักห้านาทีนะครับ กลายเป็นว่ามาทำให้ดูทุกหัวข้อก็เลยกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด นาทีเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ